เอานี้ดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยนิ่มมากทุกคน
เค้กไข่เยิ้มๆหน้าเยิ้ม
นี่นะนี่นะ
เยิ้มด้วยแยม
นี่แหละเจอกันก็อย่างนี้นะทุกคน
เนียนนุ่มลงตัว
กินจุกจุกจุกกินจุกจุกฉีกให้หน่อยฉีกให้หน่อยฉีกฝั่งเดียวก็ได้
อันนี้เอาออกก่อนกินไม่ได้
ใบเตย
อันนี้เดี๋ยวกินให้ดูก่อน
โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยอืมอืม
ก่อนอื่นเนื่องจากว่าเรากลัวมันจะไม่ตรงกับปากเราต้องสะกดจิตมันก่อนเดี๋ยวมันกินได้เพราะมันเด้งมากมันเด้ง
เด้งนุ่มมากทุกคน
หมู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 เด้งแต่ไม่ใช่อันนี้มันเค้กเด้ง
ส้มเด้งเค้กส้มเด้งอร่อยมากอู้น่ากินมากน่ากินมาก
คือมันนุ่ม
นะ
กินกับกาแฟนะทุกคนแบบเป็นอะไรที่
หอมส้มไหม
เด็ดมากหอมแยมส้ม
หอม อือหือ
แบบมันๆนี้นะทุกคนเนี่ย
อือหืออือ